การรักษาพยาบาล การสาธารณสุข และการบรรเทาความยากจนตามพระราชดำริ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานเครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ระบบดิจิทัล แก่โรงพยาบาลสนามจังหวัดนนทบุรี และโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ที่ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี นายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานในพิธีรับมอบเครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ระบบดิจิทัล พร้อมชุดประมวลผลภาพเอ็กซเรย์ทรวงอก ด้วยระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ พระราชทาน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานแก่บุคลากรทางการแพทย์ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ของโรงพยาบาลสนามจังหวัดนนทบุรี ซึ่งดำเนินการโดยโรงพยาบาลปากเกร็ด จัดตั้งที่โรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัย อำเภอปากเกร็ด โดยบุคลากรทางการแพทย์สามารถนำไปใช้ประเมินอาการผู้ป่วยในโรงพยาบาลสนามได้ โรงพยาบาลสนามปากเกร็ดได้ออกแบบให้เป็นโรงพยาบาลสนามมีความเป็นอยู่ที่สะดวกสบาย เพื่อให้ผู้ติดเชื้อรู้สึกสบายใจและไม่ปฏิเสธโรงพยาบาลสนาม มีเตียงรองรับผู้ป่วย เจ็ดร้อย